สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับน้องนัทนะคะ ทีมงานศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช วันนี้อยู่กับพี่จีรศักดิ์นะคะ แล้วก็อยู่กับพี่ๆโครงการรวมถึงท่านผอ.นิภาการศรีด้วยนะคะท่านสมาชิกทุกท่านแล้วก็คุณพ่อนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารปลาสูตรลดต้นทุนค่ะ วันนี้พี่จีรศักดิ์จะผสมให้เราได้ชมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการแรกได้เลยนะคะ
ครับผมจริงๆแล้ว
ขออนุญาตค่ะ
เราเตรียมตัวมาก่อนจากนี้นิดนึงตรงที่ว่าในส่วนของข้าวโพดเนี่ยเราได้หมักยีสต์ไว้ก่อนเพราะว่ายีสต์เนี่ยมันจำเป็นต้องเติบโตในกลุ่มที่เป็นแป้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาลนิดๆดังนั้นในข้าวโพดเนี่ยเราสามารถเอายีสต์เนี่ยผสมแล้วก็ใส่น้ำให้มันนิดนึงให้มันพอมีความชื้น
อ๋อ อ๋อ
ระหว่างที่เราทิ้งไว้เนี่ย ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยยีสต์มันก็จะเติบโตแล้วก็ขยายตัวยีสต์เนี่ยราคามันค่อนข้างจะสูงถ้าเรา
ค่ะ อืม
ใส่จำนวนเยอะแล้วปั่นเลยเนี่ย
ค่ะ
มันจะเปลืองต้นทุนฉะนั้นเราเหมือนปลูกต้นไม้ครับให้มันได้เติบโตอยู่ในนี้
ค่ะ ค่ะปลุกยีสต์ให้ตื่นขึ้นมาก่อนนะคะ
มัน เป็นการเพิ่ม ใช่ครับให้เราได้ยีสต์จากการที่เราใส่ไปแค่50 กรัมครับ
50 กรัมต่อข้าวโพด
50 กรัมต่อ5 กิโล
ต่ออาหาร5 กิโลใช้ยีสต์ 50 กรัมั้
ใช่ครับง นใช้แค่50
นะ
กรัมครับแต่ถ้าเราหมักเลยเนี่ยหมักเลยอัดเลยเนี่ยมันจำเป็นต้องใส่เยอะ
ค่ะแล้วก็วัตถุดิบตัวอื่นมีอะไรบ้างคะ
ครับที นี้เราพอหมักกันตัวนี้ทิ้งไว้แล้วเนี่ยเราก็จะมาดูวัตถุดิบส่วนที่เราเอามาใช้นะครับ
อ่า เป็นแหล่งโปรตีนใช่ไหม
อันนี้ จะเป็นแหล่งโปรตีนตัวแรกก็คือกากเนื้อในปาล์ม นะครับ
เย่
ส่วนนี้ต้องร่อนก่อนนะครับเพราะว่ามันออกจากโรงงานมันจะอัดมาแน่นเป็นก้อน
อืม
ต้องร่อนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปบดแล้วก็กลับมาร่อนใหม่
ค่ะ ค่ะมีมากในภาคใต้นะคะกากเนื้อในฟาร์มกิโลเท่าไหร่คะช่วยเล่าต้นทุนแต่ละตัวให้ด้วยนะ
นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยว ต้นทุนตอนนี้เนี่ยเราได้อยู่มากิโลกรัมละประมาณ8 บาท
อืมค่ะโอเคหนูใช้ได้เยอะนะคะ
ครับผม นะครับ 8 บาทนี่ถือว่าเป็นโปรตีนราคาถูกมากให้โปรตีนได้ 16-18%
เยี่ยมเลยค่ะ
นะครับ งั้น อันนี้เราชั่งไว้แล้วในสัดส่วนของ
อาหาร5 กิโล
อาหารทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ใน เครื่องคอมเดี๋ยวเราจะเอารายละเอียดให้อีกทีหนึ่งอันนี้ผมตวงไว้แล้ว
วันนี้เราทำ 5 กิโลนะคะท่านผู้ชม
ครับผม อันนี้ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ ปลาป่น
ปลาป่น
ครับปลาป่นนี้เอา
นี่ก็เป็นแหล่งโปรตีนนะคะ
อันนี้จะเป็นตัวที่ ให้โปรตีนเยอะก็จริงแต่ราคามันสูง ฉะนั้นเราก็มาเวทดูว่า
อืม
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่มันจึงจะเพิ่มโปรตีนให้เราได้ 30% ตามที่เราคำนวณนะครับ
อ๋อเราจะไม่เน้นเป็นหลักนะคะ
เราจะไม่เน้นเป็นหลักแต่เราจะดูว่าเราใส่อย่างอื่นไปแล้วเท่าไหร่แล้วจะเสริมอันนี้เท่าไหร่จึงจะได้ 30%
โอเค
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ นะครับ
ต้นถัดมาค่ะ
แล้วก็อีกตัวก็คือกากถั่วเหลือง
ค่ะ
กากถั่วเหลืองนี่เป็นส่วนเหลือจากธุรกิจน้ำมันพืช
อืม
นะครับงั้น
อันนี้เรามาทำอะไรกับเขาไหมคะหลังจากซื้อกากถั่วเหลืองมาแล้ว
ถ้าเป็นรุ่นที่เราเลี้ยงปลาเล็กนี่เราจะร่อนแต่พอเป็นปลาใหญ่นี่เรา
ใช้ได้เลยนะคะ
ใช้ได้เลยครับผม
กิโลเท่าไหร่คะ
กากถั่วเหลืองนี่ตอนนี้ได้มากิโลกรัมละประมาณ 17 บาท
17 บาทนะคะ
นะครับ จริงๆแล้วเท่าที่ถามมาในภาคกลางเนี่ยกิโลประมาณ13แต่ว่ามาถึงบ้านเรามีกระบวนการขนส่ง
อ๋อ ค่ะ
งั้นถ้าเราผลิตเยอะอนาคตเราอาจจะ ไปขนส่งมาเองได้
ค่ะ
นะครับ
โอเค
งั้นพอเราได้ส่วนตรงนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เรา คลุกในส่วนของ ส่วนผสมเหล่านี้ก่อนนะครับยังเหลือ
ถ้ามีวิตามินแร่ธาตุเราก็ เติมไปตาม
ส่วนของวิตามินแร่ธาตุเนี่ยปกติแล้วเราจะละลายไปกับน้ำมันอย่างกลุ่มวิตามิน
อืม
B เราต้องละลายน้ำมันแต่วันนี้เตรียมไม่ทัน
ค่ะ วันนี้เอาตัวหลัก
แต่ส่วนของวิตามินซีใส่ใน พอมาเจอเครื่องอัดความร้อนสูงเนี่ยมันจะไม่เหลือฉะนั้นวิตามินซีก็ต้องมาใส่ต้องมาคลุกหลังจา
มาคลุกนอกนะคะ ในส่วนของวิตามิน
กที่อัดเป็นเม็ดมาแล้วนะครับ
เพราะว่าไม่ทนความร้อนนะคะ
ครับเจอ
โอเค
เรื่องความร้อนแล้วก็เรื่องของออกซิเดชันที่ค่อนข้างจะเยอะเจออากาศก็สลายตัว
ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ
นะครับ
ตัวต่อไป
งั้นตอนนี้เราคลุกอย่างนี้มันจะเบาและไม่มีน้ำแล้วก็จะทั่วถึงกันแบบเร็วมากแป๊บเดียวก็เข้ากันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้เราแค่นิดเดียวถ้าเยอะๆก็ตังใหญ่
ค่ะ
<laughs> นะครับ ทีนี้พอดูว่ามันจะเข้ากันแล้วเนี่ย โดยประมาณเนี่ยเราก็จะเริ่มเติมส่วนที่เป็นสารเหนียว
อ๋อสารเหนียวนี่
ครับสารเหนียวนี่
ใช่เข้าใจว่าข้าวเหนียวแต่ไม่ใช่นะคะสารเหนียวคืออะไรคะอธิบายให้พวกเราฟังหน่อย
สารเหนียวเป็นกลุ่มเทคโนโลยีที่มาจากการเลี้ยงจุลินทรีย์เพื่อสร้างเจล เพื่อทำให้ เกิดการต่อต้านของการแทรกซึมของน้ำนะครับ
อืม
ตัวนี้คล้ายๆแป้งเปียกแต่แป้งเปียกพอโดนน้ำมันก็จะซึมตัวเร็วมากแต่ตัวนี้เนี่ยมันพอแห้งแล้ว โอกาสที่มันจะเปียกอีกเนี่ยมันจะนาน
อืม
นะครับ
ช่วยอะไรบ้างคะเวลาเรามาผสมในอาหารเนี่ย
มันช่วยให้อย่างน้อยเนี่ยเวลาเราเอาอาหารไปในบ่อเนี่ยกว่าน้ำจะซึมเข้าไปในอาหารเนี่ยมันทำให้ยืดระยะเวลาในการแตกตัว
อ๋อ ละลายช้าลงก็ทำให้ปลาเนี่ยได้รับสารอาหารครบถ้วน
นะครับ ใช่ครับ
นะคะ
คือตัวนี้เนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยเจลาตินที่เกิดจากแป้งเนี่ยมันก็แข็งพอประมาณ แต่ถ้าเราต้องการยืดระยะเวลาในการละลายตัวอย่างเช่นเราอยากให้มันนานขึ้นตอนนี้ที่ทดสอบนี้ได้ประมาณ18 ชั่วโมงยังไม่จมเลยนะครับ
ค่ะ ใส่ไปถ้วยเท่านี้ต่ออาหาร5 กิโลเนี่ยตัวเนี้ยคิดว่าเป็นต้นทุนเท่าไหร่อยู่คะ
เดี๋ยว ตัวนี้เฉพาะตัวนี้เนี่ย ตกกิโลกรัมละ1 บาทพอดี
อ๋อกิโลกรัมละ1 บาทนะคะอ๋อก็ใช้ได้หลายครั้งอยู่นะคะ
นะครับ ประมาณครับซื้อมาทั้งกระสอบ <laughs> ครับใช้ได้เยอะมาก
<laughs> ใช้ได้เยอะค่ะ
ครับ ก็
แต่ค่อนข้างจะเป็นตัวที่สำคัญและจำเป็นในการทำอาหารเนาะ
เราคลุก ครับผม ถ้าใส่เยอะเครื่องจะหนักแทบจะอัดไม่ออกใส่เยอะไปก็
อืม มอเตอร์ทำงานหนักเลย
มอเตอร์ทำงานหนัก แต่ถ้าใส่น้อยไปอาหารมันก็จะ
แตกตัวไว
แตกตัวไวแต่แตกตัวไวนี่ถ้าเป็นกลุ่มปลาดุกไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าปลาดุกกินอยู่ประมาณ10 นาทีก็ ก็หมดแล้วแต่ถ้าเป็นปลาอื่นบางทีเราจะเป็นต้องหน่วงในการ แตกตัวของอาหาร นะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาแค่การผสมเพราะว่า
งั้น ครับผม
ภายใน5 นาที
ทีนี้เราคลุกตรงนี้เสร็จเนี่ยเรา ต้องเติมน้ำมันกับเติมน้ำแล้วก็เติมแป้งงั้นเดี๋ยวเราจะขยับไปที่เครื่องผสมเพราะเราต้องใช้น้ำผสมน้ำเข้าไปเนี่ยเรากวนกับมือมันจะหนัก
อ๋อได้
นะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตขยับไปที่เครื่อง
เป็นคลิปที่2นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับผมเดี๋ยวขยับไปที่